สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ตามคำเรียกร้อง
ผมบ่ได้เข้าไปเมืองหมออยู่
หรืออะไรเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมสิจดไว้อยู่ผมสิเข้าลอง
อะไรนะ อันนี้คือใครนะต้อม
พ่อบักนัด
พ่อบักนัดมาแล้ว
เลขเทวดา
เรียกเทวดามาแล้ว
สูตรเทวดา ปีหนึ่งสองเดือน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาตามนัดตามเคยนะครับ
อ่า
จะซื้อไม่ซื้อไม่เคยว่าเลยพ่อบักนัดนี่
อ่า อืมครับ
ถือว่าสุดยอดนะครับใน
สุดยอดครับ
ตำราเลขเด็ด
อืม
นะครับ อ้าวแล้วสูตรเทวดาไม่มีแล้วบ่
นี่ครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
แต่ไม่ในมาในแนวใหม่
แนวแบบไหนครับพี่
มาในแนวแบบเขียนตัวมันมาเลยไม่เขียนแบบเป็นรูปร่างเป็นตารางมา
เขียนตัวมาเลย
ครับผม เขียนตัวมาเลย
งวดเมื่อกี้เข้านะ
เข้าครับผม
160แล้วก็ อะไรนะลากสี่
46 47 48 49มา46ครับผม
ว้าพ่อบอกนัด 3ตัวยังให้นะเด่น4 งวดนี้มาแล้วครับท่านผู้ชมเหมือนเดิมเหมือนเคยครับ
อืม เด่นสี่ครับเด่นสี่ อ่า เหมือนเคย
ไม่ต้องห่วงพ่อบักนัด วันนี้เดินมาถึงฟาร์มเราเดี๋ยวเรามาดูพิจารณาที่มาที่ไปก่อน
อ่า
อันนี้ไอ้ท่านใดที่อันนี้เลขที่บัญชีนี้หมายถึงว่าคนที่เขาไม่สะดวกจ่ายเงินสดก็สามารถโอนเข้าบัญชีได้เพราะว่าเราต้องทันยุคทันสมัยนะครับ
ครับผม
ในส่วนของพ่อบักนัดนะครับ
อ่า
จะอยู่ในส่วนของโอ้มาแบบใหม่10เซียน10เซียน นะครับ
มี10เซียนด้วย
10เซียนเนี่ยฮะงวดนี้มา10เซียนนะครับ10เซียนเดี๋ยวผมให้ท่านดูก่อนงวดเมื่อกี้หลายๆท่านก็คงจะดูให้ตามอยู่ว่าเลขเด็ดพ่อบักนัดนี่มาอย่างมาแล้วครับ10เซียนนะครับ ชี้จุดเดียว 460-60 จัดชุดให้เวนเด48 68 41 51 61 สรุปพิเศษว้าธรรมดาที่ไหน <laughs> อันนี้มันยาวไปดูเอาเองแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ เฮงเฮงรวยรวยเพื่อนว่ามือนี้มันมาสองสูตร ก็ไอสูตรเดิมน่ะไอสูตรเทวดานั่นน่ะ
สูตรนี้สูตรเดียวกันสูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันกับสูตรเทวดาบ่
สูตรเดียวกัน
เฮงเฮงสูตรเดียวกันนี่ครับเฮงเฮงรวยรวย
นี่
แต่รู้สึกว่า
เห็นป่ะพิมพ์จะซื้อมันก็ขึ้นเลย
มันจะมีอะไรพิเศษนะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ
พิมพ์จะว่าพ่อบักนัดจะซื้อมันก็ขึ้น
ว่าขึ้นมาเลยเห็นแล้วบ่
เดี๋ยวนี่เด็กจะนะ
ว่าโอ้โห
ปีหนึ่งมีสองครั้งสูตรเทวดาพ่อบักนัดงวดนี้มาแรง16
ของเจ้าตกเขาจังได๋จะคอยสิได้เข้าไปเบิ่งได้
ช่อง YouTube นะครับ
เดี๋ยวจะเอาเขียนได้
สำหรับหวย
ตัวใด
ปี
ลอตเตอรี่พ่อบักนัด
ฮะ
หนึ่งมีสองครั้งเขียนนะสิ
งวดนี้มีเด่น
ปีหนึ่งมีสองครั้ง
เด่นมากเลยนะครับในส่วนนี้ นะครับนี่นะเลขเด่น พ่อบักนัดนะฮะ
เทวดา สูตรเทวดา
แต่วันนี้ บ้าเลขเพิ่นก็เหลือแต่อัน
พ่อบักนัด
019เพิ่นว่าได้
พ่อบักนัด พ่อบักนัด งวดนี้แรง16
อืม
16พอจุดย่อ63
ฮะ
งวดนี้แรง
16พอ
พอยอ63
16 พอแล้วก็อะไร
อืม
63
16พอ
63
63
บี63อ่ะนะ
โอ้16พอ
เพิ่นได้เด่นเก้าเว้ยพ่อใหญ่ใจเด่นศูนย์ร่องหนึ่งกันไว้คือเก้า
16พย จะพิมพ์แค่
โอ้63
นี้ก็คือละปีหนึ่งมี2 ครั้งเบิ้งเลื่อนหาเบิ้งรูปเจ้าของ
นัด บ่ อ๋อ โอเคโอเค ผมสิเข้าหามึง
กลละเม็ดเคล็ดลับในสูตรเลขกันพ่อบักนัดนี่เป็นจังไดเศร้าขายกับข้าวแล้วบ่
อ๋อบักพร้าวกะขายอยู่ครับ
บ่
แต่ว่าแล้วแต่ช่วงมันครับผมบักพร้าวน้ำหอมเผาบักพร้าวสดสั่งได้ครับ
โอ้อันนั้นตำราอย่างนั้นเขาเส้นเลขบ่เฮือจังได
ฮะ บัวครับมันเป็นเขียนอันนั้นไว้
สูตรบ่
เดี๋ยวบอกเผามาฝากไอ้
บัวผมสิล็อก ไว้เพราะว่าผมขาย
งานครับ
ลอตเตอรี่พวกนึงผมได้จักใบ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 ผมก็ล็อกทำบัญชีไว้
อ๋อผมนึกว่าอันคนติดหนี้เลข
เออ บัว
<laughs> บ่แม่นนั่นบ่หัวหน้า
เออบ่แม่นครับบ่แม่น
ครับนี่คือ
ครับผม
ผลงานของพ่อบักนัด นะฮะเดี๋ยวเว้าอันกับแนะนำในเรื่องหวยนี่จักหน่อยแหน่ถือแผงลอตเตอรี่
ไม่ได้
เออ
อาจิ๊ก
เออ
โอ้ฝันก่อนมาฝันก่อนมาได้เดี๋ยวฝัน
<laughs> รายการตลกดีนะผมเนาะโอ้
สุดยอดสุดยอด
ยเนาะเนาะ
ตอนนี้เขาจัก
นี่ครับ
เขาไลฟ์ไปไหน เพิ่นเขามาในเพจเจ้าไลฟ์ไปไหน
อ๋อเดี๋ยวกันครับ แนวทางนี่เป็นยังไงบอกฟังจักหน่อยเนี่ยโอ้ยอย่าเปิด
แนวทางสูตรเทวดาดีบ่
ครับที่แรกกันแล้วก็มาตัวนี้
แนวทางนี้ผมได้มาจากอาจารย์
ครับ
คนหนึ่งแต่โดนหลายปีแล้วเพิ่นบอกมาสูตรนี่
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้กระจายแต่ว่าให้เขียนให้บอกได้อยู่
ครับ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าสูตรเป็นเพิ่นบ่ได้บอกครับ
เพิ่น
แต่ว่าเฮ็ดมาให้เบิ่งนี่บอกได้อยู่
แทงมาให้
ครับผม
ได้ไปเรียนลำเรียนกับเพิ่นมาอยู่บ่ครับ
เพิ่นบอกมา
บ่
เพิ่นบอกว่ามาจังซี่มาซี่เอาตัวนี้ตั้งตัวนั้นตั้ง เพิ่นจะบอกมา
เป็นอย่างเลขเทวดาบ่มากกว่านี้มา10เซียนเนาะ
10เซียนนี่คือว่าผมเอามาให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆแต่ตัวนี้ผมก็เอามาให้เพิ่นดูเปรียบเทียบกับงวดที่แล้ว
อ๋อ
ว่ามันเข้าบ่เข้างวดที่2สิเข้าบ่ลองติดตามเบิ่งครับ
แต่เก่ามาคือเก่า
ครับเอามาคือเก่า
นี่ครับ
เป็นในรูปแบบที่รูปแบบใหม่รูปแบบเก่าที่จัดตารางเขียนให้จับใส่แต่งวดนี้ผมสิเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ผมสิเขียนแมวไปนี่นอกจาก
บ่
ปีหนึ่ง
ครับ
จังสิครบ2เทื่อผมสิเฮ็ดตารางมา2เทื่อปีหนึ่งแต่ว่าตัวนี้ผมให้มาคือเก่าแต่ว่าผมสิเขียนให้มา
ครับ
ผมสิแจ้งไปว่ามันเด่นตัวนั้นตัวนี้งวดนี้นะ
ถ้าถอดออกมานี่มีเด่นเก่าเลย
มีครับมี
รูดเก่าเลยนี่
แม่น
รูดเก่าเลยครับรูดเก่าเลย
เก้าก็มีส่วน0ก็มีส่วน6ก็มีส่วน
บ่
มีส่วนสิเข้ามา
แมน
2ก็มีส่วนสิเข้ามา
บ่ อันนี้ผมจะให้พ่อนัดหยิบให้ผมใบหนึ่งนะครับใดๆพ่อนัดก็มาแล้วสิอุดหนุนเพิ่นใดๆเพิ่นแวะมาก็ได้แล้วแต่
บาท ตัวใดนอบาทนี่ จนใจผู้สิดึง
อาจารย์เลยครับผมสิรับตาให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นใบเดียวครับบ่ได้เลือก
โอ้ ใบเดียวเนาะ
อาจจะมีโชคกับพ่อบักนัดนะครับ
ใบเดียวหรือคู่หนึงครับผม ตอนนี้ผมเล็งไว้แล้วเด้อ ตอนนี้ผมเล็งไว้แล้ว
ใบเดียวใบเดียวว่าเหลืออยู่
อาจารย์ไก่พี่บ่ อาจารย์ไก่
<laughs>
ใบเดียว
ครับผม
10เซียนครับจานไก่ครับ
เท่านั้น
ใบเดียวครับใบเดียวเท่านั้นครับเลขพ่อบักนัดยิบไฮแอดนะครับในส่วนนี้นะครับ
ใบนี้มันๆครับ
เอายิบ
มันหมานแห้งๆ
ยิบลูก